บอส ว้าว โอ้ เอาละครับกลับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ FC ทุกท่านนะครับวันนี้เห็นลังในกล่องนี่ครับนี่สั่งนะนี่คืออย่างนะครับมาเบิ่งครับโลโก้ยี่ห้อร้านเพิ่นนะครับนะ พุงปลาช่อนนะครับพุงไข่ปลาช่อนนะครับนะ ปีกส่งเนี่ยเบอร์โทรก็อยู่นี่ครับเบิ่งเอาชัดบ่ ถือโอกาส รีวิวให้ แกในตัวเลยนะครับนะให้เนี่ยส่งทั่วประเทศนะครับเนาะราคาส่งก็แล้วแต่ ระยะทางนะครับเนาะ นี่ก็เพิ่นอยู่จังหวัดอ่างทองนั่นแหละส่งมาอยู่บุรีรัมย์คือผมสั่งตั้งแต่ วันศุกร์นะครับแล้วก็ของได้วันเสาร์นะครับได้วันเสาร์ตอนบ่ายๆนะถือว่าเร็วเร็วมากครับค่าส่งกับสินค้าก็แพงครับอันนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าราคาสิสมกับสมน้ำสมเนื้อกันบ่นะครับนะ เดี๋ยวผมใส่ขาตั้งกล่องก่อนจักหน่อยนะ อันนี้ผมสั่งแบบบ่เอาไม่ตัดดีนะครับ มันก็จะราคาถูกไปอีกอย่างนึงเพราะว่า ผมกินขมๆอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดูกันเดียวกัน นะ นี่ครับนี่ พุงไข่ปลาช่อนนะครับแบบบ่ตัดดีออกสิเป็นจังไดนะรุ่นกันเลยนี่ครับ นี่ไข่กันเต็มๆพี่น้องเอ้ยเนี่ยเจ้ามาเบิ่งกันโลดเนี่ยว้ายคักหลายอีพ่ออีแม่เลย นี่คือบ่ดีออกสิเป็นจังซี่นะ นี่คือดีมันนะมันสิขมแต่ผมบ่ออกผมมักขมๆ อันนี้สิเป็นไข่มันนะครับนี่ครับไข่ปลาช่อนนะครับนี่ก็จะเป็นพวกกระเพาะมันนี่พุงมันนะนี่นะไข่ยังคักเลยครับนี่คัดเกรดมาอย่างดีนะครับสุดยอดเลยครับร้านนี้ครับ ใช้ได้เลยครับแถมเกล็ดน้อยนึงครับว่าเป็นหยังเดี๋ยวค่อยล้างออก <laughs> รีวิวกับหัวฮ่าๆไปจังน้อยเลยครับเด้อ นี่แหละ โอ้สุดยอดเลยครับบัดที่นี่เดี๋ยวผมสิลองเอาไปเฮ็ดเมนูต้มพุงปลาช่อนนะครับต้มยำพุงปลาช่อนเนาะนี่ FC แนะนำเข้ามานะครับอาจารย์แม็กแนะนำเข้ามาว่าร้านนี้เลยสุดยอดเลยครับครูต้นโอเคจัดไปเลยครับ นี่ครับสมคำลำลือครับไปเราไปเฮ็ดกับข้าวกันต่อเลยวันนี้ครับ เอาละครับนี่ผมล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทำความสะอาดล้าง 3-4 น้ำพุ่นนะครับก็สิแล้วนะ ตัดออกส่วนเกินเอียงแบบบ่ดีก็เก็ดเกิดเอียงล้างออกเบิดแล้วครับนี่ครับ อ่ะที่นี่มาซอยข่าตะไคร้ กันโอ้ข่าหัวบักใหญ่เลย ครับนี่เตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ใส่หม้อต้มนะครับนี่ใส่ครกตำ นี่ก็หั่นเรียบร้อยแล้วผักเผือก นี่ลูกโดดแจมหน่อยนึงครับ แจ๋วเลยครับเนี่ย <laughs> ครบสูตร ตำกันเลยครับ ตำพริกแกงก่อนนะครับนี่ เกลือ ผงนัว ให้มันนัวตั้งแต่ตอนตำไปเลยครับ <laughs> คักๆเลย บรรยากาศฝนตกรินๆนะครับวันนี้ครับ บรรยากาศดีแบบนี้ทำอะไรดีเอ่ยคอมเมนต์คุยกันได้นะจ๊ะนะจ๊ะ นอนเสร็จแล้วสิว่าได้เนาะ เฮ็ดกับข้าวไปคุยกันไปนำเด้อพี่น้องเด้อ ว่า น้ำเดือดแล้วก็มาใส่ปลากันเลยครับ นี่ครับโอ้โหมีแต่ใส่ยังไง โอ้คมๆลำๆครับดีว่าต้องเอาออกนะนี่ ใส่ลงไปเลยครับอันนี้คือมะขามเปียกนะครับ มะขามเปียกแต่มันตอนนี้มันแห้งอยู่นะครับแล้วถึกน้ำก็สิเป็นมะขามเปียกเองอีกเล็กน้อยว่าซั่นว่าอ่ะปรุงเครื่องกันเลยครับนะใส่ปลามันสุกเร็วอยู่ดอก ผงนัวครับตามลงไปอีกจะเครื่องซ้อนครับก่อนหน้านี้ใส่ลงไปซ้อนหนึ่งเดียวนะเนาะแถมจักหน่อย กันพลาด น้ำปลานะครับนี่น้ำปลาว่าสันหันลิ้นครับข้างในเด้อนี่ ปรุงเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาไว้ครับถ้าสุกจักหน่อยค่อยมาเบิ่งกันใหม่ มาเบิ่งกันวันนี้ครับ ใส่ลูกโดดลงไปตื้มครับสีสันจะได้สวยงาม มะเขือเทศ ปึ๊บนี่ใส่ไป ปกหน้าอีกหน่อยก่อน โอเคปิดแก๊สเลยมัน มับ พุงใหญ่ๆกันเลยนะครับนี่ ใส่บักนาวจักหน่อยนะครับ กลมเปรี้ยวหอมๆลงไปจักหน่อยโอ้เน้นๆไข่ สุดยอดเลยครับ ผัก โอเคเดี๋ยวไปซิมกันเลยครับวันนี้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่มีแจ่วน้ำนะครับนี่ เด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันครับ โอ้โหสอนตกสอนตก เงี้ยวหยับจักหน่อยก่อน โอ้ขมอำลำเลยครับ ยัดข้าวเหนียวจักหน่อยก่อน ต้องใส่พริกลงไปน้ำ เข้มข้นนะ ไข่เน้นๆเลยครับนี่โอ้โห มื้อนี้ผมมีผักแก้มหลายปานใด ฝนมันตก บ่ได้ไปซื้อของหยังเลย นี่ครับไข่ล้วนๆเลยนะครับคำนี้ แซ่บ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  โอ้ <coughs> มียัง เนี่ยใส่หนึ่งมันใหญ่เป็นไดพี่น้องว่า เนี่ย ใส่เดียวเด้อครับเนี่ย กระเทือนได้ตักแล้วเอ้า บ่อยากว่าง บอด อืม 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 ฮ้อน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  อือ โอ้ บ่เคยกินแบบใส่ปลาหลายปานนี้เทื่อครับ อืม โอ้อันนี้ไหม ส่วนยากแต่ตัวเนี้ย สิมุนเบิดเลย เอ้าให้เบิ่งจ่อๆยั่วๆนะ อ๋อ ยุ่งอะไร โอ้เป็นแผงเลย ว่าเป็นไข่ไก่ก็มาเป็นแผงเลยนะ ฮ้อน โอ้ คุ้มค่าคุ้มราคาครับพี่น้อง คุ้มกับการรอคอย สั่งซื้อได้เลยนะครับเด้อ สั่งทางเพจ Facebook เราแหละ แล้วก็ถามกัน โอเคครับเสร็จเรียบร้อยลงไปแล้วนะครับคือเหมาไข่เลยนะครับเนาะไข่เน้นๆเลยนะครับสุดท้ายนี้ขอบคุณพี่น้องครับ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเข้ามาให้กำลังใจกับช่อง nonpor channel นะครับเนาะมักคลิปแบบนี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้กับช่อง nonpor channel จังน้อยนะครับนะ อันนี้ก็ จงไว้นี่ต้องจงให้ทีมงานกินจังน้อยเพราะฉันเครียดนะครับเพราะนั้นบ่ได้กินไข่แน่จังน้อยนี่คือความดันขึ้นยากอีกแล้วเนาะโอเคครับไปก่อนแล้วครับคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแซ่บๆนัวๆกันจังซี่ครับสวัสดีครับ <laughs> จงให้เรากินน้ำแหน่เห็นว่าก็ได้